แม่นฉันเป็นคนดำ ฉันยอมรับเลยว่าฉันดำ แต่ฉันเป็นคนดำ ฉันขอเป็นคนดำที่สะอาด ดูแบบเปล่งปลั่งดูแบบมีออร่าสินะถึงแม้ว่าจะดำแต่ก็ต้องให้เจ้าของมีออร่านะคะทุกคนค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะทุกคนค่ะนี่ไปหาซื้อตัวนี้มากินนะคะแอลกูต้านะคะตัวนี้นะคะเป็นแอลกูต้าอะโมนีนะคะแล้วก็ตัวนี้เป็นซีโรสนิปนะคะสองตัวนี้นะคะซีซอยในผิวของเขานะคะขาวสว่างกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ และที่สำคัญนะคะตัวนี้นะคะผลิตจากธรรมชาติอย่างแน่นอนนะคะ มีส่วนผสมของผลไม้หลากหลายชนิดรวมอยู่ในสองขวดนี้นะคะทุกคนค่ะสองกระปุกสะดอกเออสำหรับผู้ใดที่อยากขาวนะคะไม่อยากเป็นทาหรือนั่นนู่นนี่นะคะทุกคนค่ะหรือว่าอยากใสนะคะ ก็ต้องสองตัวนี้เลยนะคะทุกคนค่ะอยากจะบอกว่าทำให้ผิวใสอย่างแน่นอนนะคะ อย่าลืมกินอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ อยากจะบอกว่าบอทำไรตัวคุณพร้อมนะคะ เป็นธรรมชาติทั้งนั้นเลยผลหมอกรากไม้นั่นนู่นนี่นั่นเพราะฉะนั้นซื้อไปกินนี่ข้างในของเขาก็ที่เป็นประมาณนี้ประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะนี่เห็นว่านี่ข้างในของเป็นบอลอยากจะบอกว่าบอลซื้อมากินจริงนะคะทุกคนค่ะก่อนหน้านี้นี่บอลซื้อมากินเองบอลซื้อแบบเปิดบิลแล้วก็มานั่งกินอยู่ผู้เดียวนะคะทุกคนค่ะเพราะฉะนั้นนะคะสำหรับผู้ใดนะคะที่อยากดูแลผิวพรรณของเจ้าของนะคะก็สองตัวนี้ได้เลยนะคะทุกคนค่ะแอลกูต้าอะโมนีแล้วก็อะโมนีซีโรสฮิป